หวัดเชียงรายอีกครั้งหนึ่งนะครับหมู่บ้านไหนเนี่ยที่เขาปลอดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขามอบให้เป็นหมู่บ้านสีฟ้า
อ๋อใช่ค่ะก่อนหน้านี้เรามีการนำเสนอข่าวไปแล้วหลายครั้งแต่ว่ามันในช่วงของโควิด
ครับ
สิบเก้า แบบนี้มันก็อาจจะทำได้ยากแต่ก็มีหมู่บ้านและอำเภอและภายในจังหวัดนี้ทำได้
อืม ใช่ ใช่ครับตอนนี้นะครับจังหวัดเชียงรายครับเขาก็มีการมอบธงหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการที่จะเฝ้าระวังควบคุมแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่นะครับ นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้เป็นประธานในการมอบธงอำเภอสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า นะครับให้กับสามอำเภอที่ได้รับรางวัลจากการดำเนินโครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า ครับซึ่งก็เป็นหนึ่งแนวคิดของรัฐบาลเพื่อที่จะเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเฝ้าระวังควบคุมและก็ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยให้ทุกอำเภอรวมถึงเทศบาลนครเชียงรายนะครับได้มีการสำรวจหมู่บ้านและก็ชุมชนในพื้นที่ที่ไม่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งจะทำให้ชุมชนนั้นเข้มแข็งประชาชนในหมู่บ้านและชุมชนก็ร่วมกันในการที่จะตัดสินใจภายในหมู่บ้านกันเองเนี่ยนะครับภายใต้กฎเกณฑ์หรือว่ากฎระเบียบที่ได้ร่วมกันคิดแล้วก็จะช่วยให้สามารถคลี่คลายสถานการณ์ไปได้นะครับ
ค่ะจากการประเมินตามหลักเกณฑ์ที่จังหวัดเชียงรายเขากำหนดขึ้นมาค่ะในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลปรากฏว่าจังหวัดเชียงรายมีหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด หมู่บ้านหรือชุมชน
ครับ
จากทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า หมู่บ้านหรือชุมชนส่วนในระดับตำบลค่ะมีตำบลผ่านการประเมินอยู่ที่
อืม
ห้าสิบเก้า ตำบลจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตำบลและในระดับอำเภอมีอำเภอที่ผ่านการประเมินจำนวน สาม อำเภอจาก สิบแปด อำเภอโดยได้เข้ารับมอบธงและใบประกาศจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายทั้ง สาม อำเภอได้แก่อำเภอเวียงเชียงรุ้ง
ครับ
อำเภอดอยหลวงและอำเภอป่าแดดนั่นเองค่ะ
ครับคุณสมสกุลนั้นลุ้นเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าเป็นคนเชียงรายนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดีใจตัวนะเจ้า
โอ้โห <laughs> ก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับแต่ละพื้นที่นะครับที่ได้มีการดูแลชุมชนแล้วก็หมู่บ้านของตนเองนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ